โอ้โหดูป้ายนะครับป้ายหน้าวัดนะครับ ห้ามเลี้ยวกลับนะครับแต่แม่งเลี้ยวกันทุกคันเลย แต่คันนี้ ระยำที่สุดพี่น้องช่วยกันด่าหน่อยรถคันนี้บริษัทอะไรพี่น้องมาดูมาดู มันทำให้ถนนชิบหายหมดหน้าวัดมาดูกล้องมึงตามกูมามึงตามกูมา มึงดูไอ้รถคันนี้โอ้โห ดู ถนนชิบหายหมดแม่งเลี้ยว แม่งเลี้ยวรถมาเลอมาล่าบริษัทอะไรไอ้หาบริษัทอะไรพี่น้องช่วยด่ามันหน่อยเด้ตำรวจไปจับมันหน่อยเด้เนี่ยมันเลี้ยวตรงเนี้ย จัดการหน่อย จัดการหน่อยตำรวจพี่น้องช่วยกันด่าไอ้บริษัทหานี่ทีนี้ ป้ายเขาบอกแล้วว่า ห้ามกลับรถ มันก็กลับกันแม่งมั่วชิบหายแต่ว่ารถคันนี้น่ารังเกียจที่สุดเป็นรถโอ้โหใหญ่โตโมโหลานมันจะมากลับตรงนี้ทำให้ถนนหน้าวัดเสียหายมาดูครับ มาดูครับ ไอ้พวกส่งเดชรถนี้บริษัทไหน ช่วยจัดการให้หน่อยครับดูถนนพังหมดดู ดูครับ ดูถนน ดูมันกลับดูมันกลับรถแม่งก็โคตรใหญ่เลยหาแล้วมึงเขาห้ามกลับมึงก็กลับ แล้วเป็นไง ถนนจิบหาย เห็นมา มาดูหายเลยถนนแม่งเลี้ยวแม่งเลี้ยวโอ้โหดูรถคันนี้ดูมันไอ้บริษัทอะไรจัดการกับมันหน่อยดิครับพี่น้องจัดการหน่อย ช่วยหน่อยจัดการมันหน่อย
บ่อยมากค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์และรถทั่วไปอะค่ะ บ่อยค่ะ
อืมขนาดมีป้ายนี่เขายังกลับกันเลยฮะ
กลับอยู่ค่ะ
อืม
เท่าที่เห็นนะคะ กลับอยู่
แล้วเคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงไหมฮะที่นี่ฮะ
ไม่ไม่ถึงกับว่าเสียชีวิตค่ะ แต่ว่าเจ็บ ส่วนมากก็บ่อย
อืมอืม
อืมเป็นรถนักท่องเที่ยวหรือรถชาวบ้านทั่วไป
ส่วนมากก็จะเป็นรถนักท่องเที่ยวบ้างชาวบ้านบ้างค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์รถนักท่องเที่ยว
อืม
อะไรแบบเนี้ยทั่วไปอะค่ะ
ครับอยากจะฝากเตือนอะไรครับคนที่มากลับรถครับเพราะป้ายก็มีอยู่
ก็อยากจะฝากทุกคนว่าให้ช่วยร่วมมือกันด้วยนะคะ แบบทำตามกฎอะค่ะ
อืม
พอดีว่าช่วงนี้รถเยอะนักท่องเที่ยวก็เยอะอะค่ะ ก็อยากขอความร่วมมืออะค่ะ
หลังจากที่ เจ้าหน้าที่จราจรได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์บรรทุก กลับรถในที่ห้ามกลับรถครับ ก็ได้ทำการตรวจสอบ บริเวณพื้นผิวถนน ก็ได้รับความเสียหาย ครับตามที่ได้รับแจ้ง ครับทางเจ้าหน้าที่จราจรก็ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิด บริเวณใกล้เคียง ก็ พบเป็นรถบรรทุกน้ำมัน แต่เนื่องจากกล้องวงจรปิดเนี่ย บันทึกทะเบียนรถเนี่ยยังไม่ชัดเจน เราได้มาเป็นบางส่วนแล้วก็ได้ ห้างหุ้นส่วน ที่ติดอยู่ข้างรถเป็นบริษัทของรถน้ำมัน
โอ้โหดูป้ายนะครับป้ายหน้าวัดนะครับ
ในส่วนของจราจรเนี่ยก็จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็
ห้ามเลี้ยวกลับนะครับแต่แม่งเลี้ยวกันทุกคันเลย
ให้ ออกหมายเรียกเพื่อ
แต่คันนี้ ระยำที่สุดพี่น้องช่วยกันด่าหน่อย
ให้เจ้าของรถหรือ ผู้ที่ขับขี่นะครับ
รถคันนี้บริษัทอะไร
ที่กระทำความผิดเนี่ย
พี่น้องมาดู
มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี
มาดู มันทำให้ถนนชิบหายหมดหน้าวัดมาดู
ในส่วนของ ถนนพื้นถนนที่ได้รับความเสียหาย
กล้องมึงตามกูมา มึงตามกูมา
ทางพนักงานสอบสวน
มึงดู
ก็จะทำหนังสือ
ไอ้รถคันนี้โอ้โห
ไปสอบถามทางแขวงการทางเมืองเชียงรายสอง
ดู ถนนชิบหายหมด แม่งเลี้ยว
ให้ให้ร่วมตรวจสอบ
แม่งเลี้ยว รถมาเลอมาล่าบริษัทอะไรไอ้หาบริษัทอะไร
ว่า ได้รับความเสียหายอยู่ในระดับไหน
พี่น้องช่วยด่ามันหน่อยเลย
และจะ
ตำรวจไปจับมันหน่อยเลย
ดำเนินการอย่างไร นะครับ
เนี่ยมันเลี้ยวตรงเนี้ย
ในส่วนของ
จัดการหน่อย
ข้อกฎหมายเบื้องต้น
จัดการหน่อยตำรวจ
ที่ทำการตรวจสอบ
พี่น้องช่วยกันด่าไอ้บริษัทหานี่ทีดิ
ก็เป็น มีความผิดเกี่ยวกับพรบจราจร
ป้ายเขาบอกแล้วว่า
นะครับเป็นการฝ่าฝืนเครื่องหมายห้ามกลับรถ
ห้ามกลับรถ
ก็จะมีโทษปรับ
มันก็กลับกันแม่งมั่วชิบหายแต่ว่ารถคันนี้
ตั้งแต่สี่ร้อย
น่ารังเกียจที่สุดเป็นรถโอ้โหใหญ่โต
ถึงหนึ่งพันบาทครับ